สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาวนะคะ วันนี้ดาวจะมาเล่าเรื่องราวนะคะว่า ทำไมถึง ดาวถึงมีสามีเป็นต่างชาตินะคะ ได้มาจากไหนนะคะ วันนี้จะมาบอกหมดเปลือกโดยที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวนะคะ ใครชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ดาวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ดาวทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับ ดาวนะคะ ได้รู้จักกับสามีที่ไหนนะคะ ดาวรู้จักกับสามีนะคะ มีคนรู้จักอะค่ะ แนะนำให้นะคะ ที่เขาแบบเปิดบริษัทอะค่ะ เป็นบริษัทจัดหาคู่นะคะ ดาวก็เลยเข้าไปสมัครนะคะ กับพี่คนนี้นะคะ พี่คนนี้ก็ เป็นผู้ที่หาให้นะคะ แล้วก็คือเราก็สมัครเข้าไปแล้วก็เสียค่าสมัครกับเขานะคะ ตอนนั้น มันหลายปีแล้วจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ เป็นอะไรที่แบบ ได้มาเพราะว่า พี่เขาก็เข้าไปแล้วก็แบบติดต่อให้เรานะคะ แล้วก็ตอนนั้นเราก็ไม่เก่งภาษานะคะ เขาก็จะแนะนำแบบว่าให้เราแบบเขียนแบบไหนอะไรยังไงให้เขาแล้วก็ฝึกภาษานะคะ พี่เขาก็จะคอยจัดการให้ทุกอย่าง แล้วก็มาคุยสานต่อเองนะคะ นั่นแหละค่ะก็ เว็บไหนใช่ไหมคะ ก็ตอนนั้นก็จะเป็นเว็บที่เป็นเบสิกทั่วไปโดยที่ไม่เสียเงินนะคะ เราจะเสียค่าสมัครให้พี่เขาอย่างเดียวนะคะ พี่เขาจะเป็นคนที่ประสานให้นะคะ อันนี้ดาวก็เลย คุยกันมาแล้วก็ได้รู้จักกันมานะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ โลกมันเปิดกว้างนะคะ มันจะมีตามเว็บต่างๆ ขอให้ศึกษาแล้วก็ เข้าไปนะคะ มันจะมีคนที่เป็นแบบ พวกหลอกลวงนะคะ ก็มีอยู่ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ดาวจะมาเล่าให้ฟังว่า ดาวเคยเจอมิจฉาชีพแบบไหนนะคะ แล้วก็เจอคนไม่จริงใจ เจอคนหลอกลวงแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้คลิป แนะนำสามีนะคะ ก็คือว่าได้มาจากเว็บ ที่พี่ที่เขาแนะนำให้นะคะ เสียค่าสมัครกับเขานะคะ ถ้าใครจะเขียนข้อความถามว่าเป็นเว็บไหนอะไรยังไงก็หลังไมค์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ